นี่ก็ปล่อยให้ลูกมันกินซะก่อน
อิงเดี๋ยวมันกัดนะลูก
ไม่กัดหรอก มันไม่กัดหรอกลูกเรียกมันรวงข้าว
มันไม่กัดมามันคุ้นคุย
เรียกมันรวงข้าว
คุ้นแล้ว ดมจิ๊ด
ให้ลูกกินนมก่อนเถอะใช่ไหมลูก
ใช่
โอ้
มันกัดหรือว่ากินนะ มันกัดหรือว่าดื่มนมนะ ท่าทางน่าจะกัดมากกว่านั่น <laughs> นั่นก็อยู่นิ่งๆก่อนดึง
โหจับนมหมาก็เอา
ทำต้อง
เอาเอาเอา ขนาดนั้นเลยเหรอ
ของน้องแลนก็ดูสองชั้นสามชั้นมันก็ขึ้นยาก
นี่
แล้วหุ่นจับนมหมาก็เอาเหรอลูก เฮ้ยมันเล่นนมแม่มันด้วยตอนมันกินนะอิงนี่ไงดูดิ
ดูเลยทำไมมันเอามือมาแข่ง ออกไปเร็ว เร็วมาเร็ว
ดูสิเหมือนลูกคนเลยอ่ะ
ปิ้วนะสวยเฟียวอีกตัวหนึ่ง
โอ้เหมือนลูกคนเลยอ่ะ กินไปเล่นนมไป อืม
มาถ่ายตัวนี้ก่อนมามามา สวัสดีเอ่ยเอ้ยเอ้ย
หน้าเหมือนกันเลย